สวัสดีครับ วันนี้จะมาพรีวิว Samsung Galaxy A สามสิบสอง ห้า จี ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการพรีวิวตัว สี่จี ไปแล้ววันนี้เรามาดู รุ่น ห้าจี กันบ้างนะครับ ใครที่บอกว่าเอออยากใช้งาน ห้าจี ราคาไม่แพงตัวนี้เลยนะครับ Samsung Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งหมื่น ทอน หนึ่ง บาทนั่นเอง สีที่ได้รับมาตรงนี้ถือว่าสวยนะครับ เป็นสีม่วงแบบว่าดูมีความพาสเทลหน่อยๆด้วยนะครับ เครื่องจริงเป็นอย่างไรมาดูกันเลยดีกว่าครับ โอเค เราเปิด กล่องมานะครับ ก็จะเจอกับตัวเครื่อง Samsung Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี วางอยู่ ซึ่งความน่าสนใจตรงนี้อยู่ที่ว่าตัว wallpaper เขานะครับ มันค่อนข้างที่จะ match กับตัวสีตัวเครื่องนะเห็นไหมสีเป็นสีม่วงแบบพาสเทลสวยเลยล่ะ เรามาดูอุปกรณ์เสริมก่อนเนาะ อุปกรณ์เสริมอย่างแรกเลยนะครับ ที่รุ่นนี้ให้มาก็คือตัวเคส ที พี ยู ขนาดพอดีกับตัวเครื่องเคส ที พี ยู นี่แอบรมดำหน่อยๆหรือเปล่านะอ่าใช่แหละ น่าจะแบบมีลูกเล่นนิดหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณตัวเคส ที พี ยู นะครับ ก็ช่วยในการปกป้องริ้วรอยต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์แถมมาให้อะแดปเตอร์กับตัวสายชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แบบ สิบห้า วัตต์ fast charge ของทาง Samsung เขา แล้วก็ตัวสายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C นะครับ ก็สามารถใช้ชาร์จไฟได้ใช้ในการถ่ายโอนข้อมูลตัวเครื่องกับคอมพิวเตอร์ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสเปคของ Samsung Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี นะครับ เอาจริงๆเนี่ยรูปร่างภายนอกเขานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับ เอ สามสิบสอง สี่จี มากๆ แต่ว่าข้อสังเกตอย่างแรกที่แตกต่างเลยก็คือตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้มีหน้าจอแบบ Infinity V Display นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว สี่จี จะเป็น Infinity U Display ตัวนี้ก็จะมีบริเวณของตัวโมดูลกล้องตรงกล้องหน้าตรงนี้จะกินพื้นที่เยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ ตัวกล้องหน้าตรงนี้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล หน้าจอเป็นแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจอของเขานะครับ อยู่ที่ เอช ดี Plus เท่านั้นนะครับ ตัวนี้รองรับการใช้งาน ห้าจี ด้วยเมื่อกี้ขึ้นโลโก้ ห้าจี มาแต่ว่าตอนนี้สลับไป สี่จี แล้ว เพราะว่าด้วยพื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่ตรงที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ อาจจะจับสัญญาณ ห้าจี ได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานในเมืองน่าจะเป็น ห้าจี ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ตัวขอบหน้าจอเองผมว่าค่อนข้างที่จะหนาประมาณนึงเลยนะครับ เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นในท้องตลาดนะครับ ก็จะมีขอบด้านบนที่หนานิดนึง แล้วก็บริเวณด้านล่างตรงนี้ถือว่าขอบหนาเลยทีเดียวนะครับ ตัวหน้าจอเองเป็นความละเอียด เอช ดี เนาะ ส่วนตัวผมเองก็กับราคาตรงนี้ผมก็มองว่าน่าจะเป็นความละเอียดหน้าจอที่สูงกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ สเปคขายมาแบบนี้เราก็เลือกใช้ตามที่เราถนัดละกันนะครับ ข้อดีของจอ เอช ดี ก็คือเวลาที่มันรันเกมอะไรอย่างนี้ก็อาจจะให้ performance ที่ดีกว่านะครับ สำหรับตัวชิปประมวลผลตัวนี้นะครับ ใช้ MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ Octa Core นะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซต ห้าจี ของทาง MediaTek นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรมในตัวเครื่อง แปด กิกะไบต์ แล้วก็ความจุในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่มตัว Micro เอส ดี card ได้นะครับ โดยตัวถาดซิมที่อยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ มันรองรับการเพิ่ม Micro เอส ดี card สูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์ เลย แต่ว่าตัวถาดซิมเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ ก็คือถ้าเกิดจะเพิ่ม Micro เอส ดี card เพิ่มความจุเนี่ย ก็จะใส่ซิมสองไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าซิมหนึ่งเป็น Physical SIM แบบ Nano SIM ปกตินะครับ เอาล่ะ เรามาดูด้านข้างตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ตัวเครื่องก็ผมว่าไม่ได้หนาจนเกินไปนะ ถือว่า เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ด้านล่างจะประกอบไปด้วย พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ไมโครโฟน แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C รองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์นะครับ มี ลำโพงหลักของตัวเครื่อง อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็นปุ่มปรับระดับเสียง แล้วก็ปุ่ม power ที่ควบหน้าที่การเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ในการปลดล็อกตัวเครื่องได้ในการหยิบขึ้นมาแล้วก็ปลดล็อกด้วยการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนั่นเอง ส่วนด้านบน มีตัวไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้หนึ่งตัวนะครับ ใช้ในการบันทึกวิดีโอได้ด้วย เรามาดูด้านหลังตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้สีม่วงสวยงามเลยล่ะ เป็นสีม่วงเฉดคล้ายๆกับใน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เลยนะครับ ที่เป็นตัวสีม่วงนะ ก็เป็นม่วงพาสเทล ผมว่าสีนี้น่าจะขายดี กล้องหลังตรงนี้เป็นกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ กล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มีกล้อง macro ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล มีแฟลช แอล อี ดี มาให้จำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกัน ตัวพื้นผิวฝาหลังตรงนี้เป็นแบบ glossy นะครับ เก็บรอยนิ้วมือพอสมควรเลย อาจจะต้องหมั่นทำความสะอาดตัวเครื่องบ่อยสักหน่อยหนึ่งนะครับ แบบเดียวกับใน เอ สามสิบสอง สี่ จี เลยนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการของรุ่นนี้เป็น One ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ที่มีพื้นฐานบน Android เวอร์ชัน สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ถือว่าซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันใหม่นะ แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพในการใช้งาน ห้า จี ตัว Dimensity เจ็ดสองศูนย์ Octa Core ตัวนี้ผมว่ามันก็จับสัญญาณ ห้า จี ในกรุงเทพได้ค่อนข้างดีนะครับ การเชื่อมต่อถือว่าโอเคเลย จะมีข้อจำกัดก็อย่างเช่นในเรื่องของความละเอียดหน้าจอที่มันเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี Plus นะครับ กับมือถือราคาเกือบหมื่น อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อสังเกตสำคัญของมันเหมือนกัน รวมถึงเรื่องของ panel หน้าจอที่เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นจอแบบ AMOLED ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Samsung อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตที่ผมมองว่ามันน่าเสียดายสำหรับ เอ สามสิบสอง ห้า จี ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สมาร์ทโฟนที่รองรับ ห้า จี เป็นแบรนด์ Samsung ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็จะมีการทำเปรียบเทียบ เอ สามสิบสอง ห้า จี กับ เอ สามสิบสอง สี่ จี ด้วยไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ